ชิมไปทั่วโลกอะไรสุดความฝัน
ชิมไปทั่วโลกสนับสนุนโดยวันนี้ได้อยู่พรุ่งนี้ได้อีกวันเพื่อนมีได้ทุกวัน ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊ก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ฝันพาคุณผู้ชมมาในบรรยากาศญี่ปุ่นนะคะชดเชยให้สำหรับใครที่ไปประเทศญี่ปุ่นไม่ได้นะคะเราสามารถมาเอา feel ญี่ปุ่นได้นะคะที่ใกล้บ้านเราแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็พาได้มาแค่ในกรุงเทพนะคุณผู้ชมนะอันนี้นะคะฝันอยู่ที่ร้าน Suzuran sushi สาขารามอินทราสามสิบเอ็ดค่ะที่บอกว่าตอนนี้อยู่สาขานี้เพราะว่าเขามีถึงสี่สาขาเลยนะคะที่นี่มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนร้านอื่นนะคะตอนนี้เชฟยังไม่ว่างเดี๋ยวเรานะคะรอเชฟว่างเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกับเชฟออฟกันค่ะ
ช่วง ร้านนี้สิเจ๋งสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่าหกสิบปี สดจริงสะอาดจริงที่บิ๊กซี บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัดบริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคารอย่างมืออาชีพกว่าสิบแปดปี
และตอนนี้ค่ะฝันอยู่กับคุณออฟนะคะเจ้าของ Suzuran sushi สาขารามอินทราค่ะสวัสดีค่ะคุณออฟค่ะ
สวัสดีครับ
คุณออฟแนะนำตัวหน่อยค่ะร้าน Suzuran เปิดมากี่ปีอะไรยังไงเชิญค่ะ
อ่าร้าน Suzuran เปิดมาแล้วเจ็ดปีครับแต่ก่อนก็เป็นพนักงานร้านอาหารญี่ปุ่นนี่แหละครับแล้วก็
ค่ะ
ชวนกันมาเปิดกับเพื่อนๆพี่ๆครับ
อ่าเพราะว่าที่นี่นี่เห็นมีสี่สาขาใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็คือว่าเป็นหุ้นกันสี่คนเลย
ครับผม
แล้วแยกกันทำคือส่วนใหญ่อะหุ้นอะเขาจะมีแบบอยู่ที่เดียวแล้วรวมกันทำแต่อันนี้คือหุ้นยังไงคะ
ครับ ก็แยกกันทำครับก็เปลี่ยนกันไปเรื่อยไปทุกที่
อ๋อหมายถึงก็วน
สลับกัน
วนเหมือนกันอ่าก็ไม่ได้แบบว่า
ครับ ไม่ได้อยู่ที่เดียว
ไม่ได้อยู่ที่เดียวโอเคค่ะก็จะมีสี่สาขามีที่ไหนบ้างนะคะ
ก็มีรามอินทราสามเอ็ดครับก็มีลาดปลาเค้าวังหินครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ ถนนเทพารักษ์
อืม
แล้วก็พระรามสองครับพุทธบูชาซอยสิบสี่
ก็ อ่าก็อยู่กระจายในกรุงเทพนะคะเผื่อใครที่อยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถแวะไปได้อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าร้านอาหารญี่ปุ่นรูปแบบไหนคะ
ครับ ก็เป็นแบบทานแบบครอบครัวก็ได้ครับแบบ อิซากายะนั่งดื่มก็ได้ครับพวกผมแบบ
อืม
แล้วแต่ลูกค้าเลยตามสไตล์เลย
แล้วคือแล้วแต่ลูกค้าไม่ได้แล้วแต่เชฟ
ใช่ใช่ครับ
คือลูกค้าอยากทานอะไรก็ได้
ใช่
หมายถึงมีหมดเลยเมนูเป็นเซตปิ้งย่างอะไรมีหมด
ใช่ใช่ครับเป็นเซตเป็นเบนโตะเป็น à la carte หรือเป็นเมนูแบบลูกค้าแบบเคยทานที่ไหนมาอยากสั่งให้เราทำเราทำให้หมดเลย
เออ เฮ้ยดีอ่ะคุณผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะฝันนะเป็นคนชอบกลิ่นอายญี่ปุ่นแต่ฝันนะไม่ค่อยสันทัดเรื่องของปลาดิบฝันก็จะกินอะไรอย่างอื่นที่แบบโอเคสุกหรือกินได้อะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะหรือแบบว่า burn อะไรหน่อยๆ เพราะฉะนั้นตอบโจทย์สำหรับหลายๆคนนะคะที่โอเค อยากจะได้อารมณ์แบบนี้แล้วก็มานั่งนะคะให้เชฟแบบรังสรรค์เมนูอะไรอย่างนี้ได้แล้วด้านหน้าเราตรงนี้ค่ะเชฟมีอะไรยังไงบ้างแนะนำหน่อย
อันนี้ก็จะเป็น signature ครับที่ร้านเป็นแซลมอนยำครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็จะเป็นหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วครับ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นเอบีเทมโลครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้แซลมอนอาบูรีชีสโลครับอันนี้จะ burn นี่ก็ไข่หวานย่างครับ
อ่า
ทางร้านจะม้วนเอง
ม้วนเองเลยหมายถึงว่ามันจะเป็นแผ่นเล็กๆบางๆใช่ไหม
ครับ ครับก็ม้วนเป็นกระทะม้วนของญี่ปุ่นก็ม้วนให้มันเป็น
นั่นนะ
เหลี่ยมๆอย่างเงี้ยแหละครับ
อ่าดูจากเมนูแนะนำตรงนี้เนี่ยนะคะรู้เลยว่าสายดื่มเนี่ยน่าจะถูกใจ
ครับ
มาที่นี่ก็คือสั่งได้เลยนะคะอย่างที่ร้านราคาเริ่มต้นนะคะเมนูราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
โอ้สี่สิบห้าสิบบาทก็มีครับ
โอ้สี่สิบ
อย่างตัวนี้ก็หกสิบเก้าบาท
เออคือราคาเริ่มต้นสี่ห้าสิบบาทเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถทานอาหารญี่ปุ่นได้แล้วนะคะบอกหน่อยค่ะว่า Suzuran sushi มีช่องทางการติดตามทางไหนบ้างนะคะ Facebook หรือว่าอะไรยังไงเชิญค่ะ
ก็มีทาง Facebook นี่แหละครับ
ค่ะ
ก็พิมพ์ชื่อร้านแล้วก็พิมพ์ชื่อสาขาแต่ละสาขาได้เลยครับ
หมายถึงเราแยกเพจ
ใช่ใช่ครับเราแยกเพจเป็นแต่ละสาขาเลย
อืมก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่ใกล้ที่ไหนนะคะก็สามารถพิมพ์ search ได้เลยนะคะอย่างตอนนี้เราอยู่สาขารามอินทราสามสิบเอ็ด
ครับ
เปิดปิดกี่โมงอะไรยังไงบ้างคะ
เปิด สิบเอ็ดโมงครับแล้วก็พักเบรกช่วงบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นก็เปิดอีกทีห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มครึ่งครับ
อืม อ่าก็เป็นสองช่วงเนาะถ้าเกิดว่าใครสะดวกตอนไหนเนี่ยก็มาได้มีปิดไหมคะวันไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมส่วนมากจะหยุดสงกรานต์ครับ
<laughs> สงกรานต์ปีนี้หยุดไหมคะสงกรานต์
หยุดหยุดครับ
อ๋อก็หยุดใช่ไหม
มันถูกจังหวะพอดีครับก็หยุดเลย
อ๋อโอเค ก็ได้หยุดสงกรานต์หยุดเป็นเทศกาลไปนะคะ
ใช่ใช่
เอาล่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เดี๋ยวเราต้องขอขอบคุณคุณออฟกันก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเมนูแต่ละอย่างถูกอกถูกใจเราแค่ไหนนะคะแล้วก็รสชาติเป็นยังไงค่ะขอบคุณคุณออฟนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แซลมอนเต็มคำมากของสดอะยังไงก็อร่อยกลิ่นขิงกลิ่นอะไรที่เขาแบบตุ๋นนึ่งไว้เนี่ยนะคะ
ชิมไปทั่วโลก ชิมไปทั่วโลก ช่วงอร่อยล้นจอสนับสนุนโดย นมสดหนองโพให้เราโตไปด้วยกัน แว่นท็อปเจริญบริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า หกสิบ ปี สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด บริการด้านวิศวกรรมระบบประกอบอาคารอย่างมืออาชีพกว่า สิบแปด ปี
เอาละค่ะ ได้เวลาที่เราจะมาชิมกันแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่เมนูตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ที่อ่ะโอเค ใครที่มาร้าน Suzuran sushi ก็จะสั่งกันซะส่วนใหญ่ แต่เมนูอื่นๆยังมีอีกมากมายนะคะ เหมือนที่คุณออฟบอกก็คือว่าสามารถมานั่งพูดคุยได้ให้เชฟทำให้ทานได้หรือว่าเฮ้ยนึกขึ้นมาอยากได้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นไปญี่ปุ่นแล้วเคยทานแบบไหนอย่างเงี้ยสามารถมาแชร์แล้วก็ให้เชฟเนี่ยรังสรรค์เป็นเมนูได้นะคะ หน้าฝันตรงนี้เนี่ยนะคะ มีแต่สิ่งที่ฝันเนี่ยโปรดปรานทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นสายอาหารญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยแซลมอนต้องมา แต่ถ้าเราคนไทยเนี่ยก็ต้องเป็นยำแซลมอนถูกต้องไหมคะ ที่นี่เนี่ยนะคะเขาทำเป็นชิ้นแบบใหญ่ๆเลยนะคุณผู้ชม นี่คือหั่นแบบสะใจอ่ะชิ้นใหญ่โตเลยนะคะ เอาล่ะ ชิมเลยแล้วกันชิมให้คุณผู้ชมดูนะคะ เพราะว่าคุณออฟบอกว่ารสชาติถูกใจคนไทยอย่างแน่นอน อือหือ อืม ดี แซลมอนเต็มคำมาก ของสดอะยังไงก็อร่อยคุณผู้ชม ไปญี่ปุ่นไม่ได้ ยังไปไม่ได้ก็ มาที่นี่แทนได้เลยนะนะคะ ที่นี่เนี่ยทดแทนได้เลย แล้วก็น้ำยำแบบ พอกินคำเดียวปุ๊บน้ำลายสอนี่แสดงว่าใช่ละมาถูกทางแล้วนะคะอ่ะยำแซลมอนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทางด้านนี้ตอนเชฟทำเสร็จนะ ยกออกมานะ กลิ่นแบบ หอมคละคลุ้งไปทั่วร้านนะคุณผู้ชม หัวปลาแซลมอน นึ่งซีอิ๊ว กลิ่นซีอิ๊วแบบหอมมากแล้วดูนะ อื้อหือ texture เขา เปื่อยๆยุ่ยๆแบบนี้เลยอ่ะ อืม หวานมาก กลิ่นขิงกลิ่นอะไรที่เขาแบบ ตุ๋นนึ่งไว้เนี่ยนะคะ ดีเลยอ่ะ อันนี้เนี่ยเหมาะมากเลยนะคะ เผื่อจะมาแบบกับกงกับแก้มอะไรก็ได้ หรือทานกับกับเป็นกับข้าวอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เด็กๆก็น่าจะชอบ อันนี้ทานกันได้เลยนะคะ ขอชิมอีกหนึ่งอย่างแล้วกัน อาหารญี่ปุ่นต้องชิมเป็นคำ ด้านนี้เลยค่ะ ฝันเป็นคนกินอะไรแบบนี้แล้วแบบ ขอวาซาบินิดนึง นิดเดียวจริงๆนะ <laughs> นิดเดียวจริงๆ กลัวเขาไม่รู้ว่า เออ กินวาซาบิได้นะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ข้างในนี้เขาก็จะมีซอสน้ำซอสของเขานะคะ มีทั้ง ขอเรียกเป็นสีแล้วกัน สีชมพู สีส้ม แล้วก็ น้ำซอสแบบสีเข้มข้นนะคะ สีดำ แสดงว่าต้องมีหลายรสชาติแน่เลยอะ เออ ที่เนี่ยเป็นซอสสีชมพูอะ ทานแล้วนะคะ อืม เหมือนเด็กอมข้าวไหมดี อันนี้แหละได้ ใครที่ชอบแบบ เป็นซอส มีรสชาตินิดนึงอย่างฝันเงี้ย ฝันไม่ใช่ต้องบอกก่อนว่าฝันไม่ใช่คนแบบทานอาหารญี่ปุ่นแบบจ๋าๆแบบของดิบอะไรอย่างงี้นะแต่ฝันอะ ชอบอะไรแบบนี้ มีซอสแบบรสชาติแบบเปรี้ยวแบบเค็มนิดนึงหวานนิดนึงอะไรเงี้ย ใช่มันใช่แบบนี้เลย แล้วก็สันทัดเรื่องของ กุ้งทอดอะไรอย่างงี้นะกุ้งวาบิใช่ไหมทอดนะคะทุกอย่างที่เนี่ย ของสดหมดคุณผู้ชม จัดเต็มเลยนะคะใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้ญี่ปุ่นแบบนี้ฝันบอกเลยไม่แพ้ไม่แพ้กับการที่จะบินไปญี่ปุ่นมาที่นี่ก่อนเลยใกล้บ้านที่ไหนสาขาไหนไปเลยนะคะแต่ฝันใกล้สาขานี้เจอกันได้ค่ะ Suzuran sushi สาขารามอินทราสามสิบเอ็ดนะคะเอาละ วันนี้ชิมให้คุณผู้ชมดูแล้วแบบมันหยุดไม่ได้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมขอปิดรายการก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่กับความอร่อยแบบนี้นะคะครั้งหน้าจะพาไปร้านไหนอย่าลืมติดตามนะคะครั้งนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ มันไม่ไหว มันต้องย้ำ
ชิมไปทั่วโลก